สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเหมียวอีกครั้งในรายการเกร็ดความรู้การใช้ภาษาไทยกับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่สามแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเขียนสะกดคำนะคะ การสะกดคำก็คือการเรียบเรียงพยัญชนะ สระวรรณยุกต์ตัวสะกดการันต่างๆให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์นะคะ หลายคนอาจคิดว่าการเขียนสะกดคำเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยาก ทำไมเราจะต้องใส่ใจกับมันมากนะคะ มีเหตุผลสามข้อที่เหมียวอยากอธิบายให้เห็นว่าการเขียนงานหนังสือหรือการเขียนงานวิชาการต่างๆเนี่ยเราควรใส่ใจกับการเขียนสะกดคำนะคะ เหตุผลข้อแรกก็คือเหตุผลต่อตัวผู้เขียนเองค่ะ สำหรับผู้เขียนนะคะ เราอาจจะมีความรู้ในเรื่องของหลักวิชาการด้านต่างๆมากมายนะคะ เราจึงละเลยความรู้ในเรื่องของการเขียนสะกดคำหรือการใช้ภาษาไทยไปนะคะ แต่จริงๆแล้วการที่ผู้เขียนนักวิชาการหลายๆสาขาเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการเขียนภาษาไทย การสะกดคำที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้ นักวิชาการท่านนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ดูดูแล้วเนี่ยเมื่อเราอ่านงานแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่านักวิชาการท่านนั้นเนี่ยเอาใจใส่ให้รายละเอียดกับการใช้ภาษามากขึ้นทำให้ผู้เขียนเนี่ยดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ต่างจากหนังสือบางเล่มถ้าเราให้ข้อมูลความรู้ที่ถูกต้อง หรือข้อมูลความรู้ที่น่าสนใจ แต่กลับเขียนสะกดคำหรือใช้ภาษาที่ผิด อันนี้ก็จะทำให้งานความน่าเชื่อถือของตัวผู้เขียนและหนังสือเล่มนั้นลดน้อยลงค่ะ ประการที่สองนะคะ เหตุผลที่เราจะต้องเขียนสะกดคำให้ถูกต้องคือ เหตุผลต่อผลงานของเราเองนะคะ ผลงานที่เราตีพิมพ์ออกมานะคะ ถ้าเราเขียนสะกดคำที่ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้ผลทำให้งานของเราเนี่ยสื่อความไปได้ชัดเจนมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น การใช้คำว่าการนะคะ เราจะใช้ก อารอการ หรือกอาลอการ หรือกอาลอการที่เป็นลอจุฬาหรือจะใช้กอานอการตอเต่าการันคำว่าการเหมือนกันแต่สามารถสะกดได้หลายคำแม้ว่ามันจะออกเสียงเหมือนกัน แต่เมื่อเราเขียนสะกดคำลงไปแล้วเนี่ยจะมีความหมายในตัวของมันเอง ดังนั้นถ้าหากเราสะกดคำผิดเนี่ยการสื่อสารหรือความหมายเหล่านั้นก็จะอาจผิดเพี้ยนไปได้ ดังนั้นการเขียนสะกดคำที่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้งานของเราเนี่ยสามารถสื่อสารออกไปได้ถูกต้องและชัดเจนมากขึ้นค่ะ เหตุผลที่สามนะคะคือเหตุผลที่มีความสำคัญต่อผู้อ่านค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรากำลังเขียนงานวิจัยหรือเขียนงานหนังสือให้กับ ผู้อ่านที่เป็นนักวิชาการหรือผู้ที่สนใจนะคะต้องการความรู้เหล่านั้นเนี่ยไป สืบค้นต่อหรือไปอ้างอิงต่อนะคะโดยเฉพาะนักศึกษาที่เป็นนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ยมักจะอาศัยงานวิจัยหรืองานหนังสือของนักวิชาการหลายๆท่านเนี่ยเป็นพื้นฐานในการทำวิจัยของตนเองนะคะนักศึกษาเหล่านี้นะคะก็จะนำงานของนักวิชาการเนี่ยไปอ้างอิงตีพิมพ์เผยแพร่ต่อไปเป็นวิทยานิพนธ์หรือเป็นบทความนะคะ โดยการอ้างอิงเนี่ยเรามักจะอ้างอิงโดยการคัดลอกข้อความจากหนังสือที่เป็นต้นฉบับลองคิดดูนะคะว่าถ้าต้นฉบับของเราพิมพ์ผิดแล้วมีผู้อ้างอิงไปแบบผิดๆนะคะผู้อ่านที่เป็นลำดับที่สองลำดับที่สามก็จะตั้งข้อสงสัยว่า คนที่เขียนผิดคือใครคือต้นฉบับที่เราเขียนไปหรือผู้ที่คัดลอกและนำไปอ้างอิงกันแน่ดังนั้นการเขียนสะกดคำที่ถูกต้องจึงมีความสำคัญมากในการที่ เราจะเผยแพร่ผลงานวิชาการของเราต่อไปนะคะทั้งที่เป็นด้านความรู้และ ตัวเนื้อหาภาษาที่มันถูกต้องและชัดเจนค่ะ แม้ว่าการเขียนสะกดคำเนี่ยจะมีความสำคัญมากแต่ก็ไม่อยากให้ผู้เขียนหลายๆท่านมีความกังวลนะคะ ไม่มีใครสามารถจำหรือจดจำอักขระวิธีหรือวิธีการสะกดคำทุกคำได้ค่ะแต่เราสามารถสืบค้นข้อมูลได้นะคะอย่าลืมว่าเรามีพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะสำหรับเป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลหากใครไม่ถนัดที่จะใช้หนังสือนะคะก็ใช้ในรูปแบบออนไลน์ในเว็บไซต์ของสำนักงานราชบัณฑิตยสถานได้ค่ะเราสามารถ search ข้อมูลหรือหาได้ว่าคำคำนั้นสะกดหรือเขียนอย่างไรให้ถูกต้องนะคะใส่ใจกับการสะกดคำสักนิดนึงจะทำให้งานวิจัยของเรามีความประณีตมีความ น่าสนใจแล้วก็มีความถูกต้องชัดเจนมากขึ้นค่ะ จบไปแล้วสำหรับตอนที่สามของเรานะคะฝากติดตามตอนต่อไปของรายการเกร็ดความรู้การใช้ภาษาไทยกับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ